เจ้าของบ้านเจอกองผมปริศนา กลับมาเจอเหตุการณ์ประหลาดประตูบ้านล็อกกลอนเองทั้งที่ไม่มีคนอยู่ สวัสดีค่ะ นี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ เป็นเรื่องราวที่ยังหาคำตอบไม่ได้นะคะสำหรับกองเส้นผมปริศนานะคะที่โผล่อยู่บริเวณบ้านพักของนายสายันและนางจันแรมใจเย็นนะคะ สองสามีภรรยาที่อาศัยอยู่ที่บ้านซับป่าภู ตำบลป่าอ้อจังหวัดอุทัยธานีนะคะ ล่าสุดนะคะต้องเจอเหตุการณ์ที่ต้องทำให้ประหลาดใจอีกครั้งนะคะเมื่ออยู่ดีๆประตูบ้านถูกใส่กลอนจากด้านในเองนะคะทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่บ้านนะคะ โดยแม่เจ้าของบ้านจะพยายามเปิดยังไงก็เปิดไม่ออกนะคะสุดท้ายต้องปีนบันได เข้าทางหน้าต่างไปเปิดประตูนะคะ นายสายันเจ้าของบ้านบอกว่าปกติประตูบานนี้ไม่เคยมีปัญหา ก็รู้สึกงงนะคะเขารู้สึกงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างมากนะคะ เขายังบอกอีกว่าถ้าหากเป็นเรื่องของวิญญาณจริงก็อยากให้ปรากฏตัวให้ออกมาให้เห็นนะคะเพราะไม่อยากให้คน หวาดกลัวนะคะ แล้วก็จะทำบุญไปให้เขาว่าอย่างนั้นนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์ที่แปลกๆนะคะของบ้านนายสายันนะคะ เนื่องจากตั้งอยู่บริเวณทางสามแพร่งนะคะยังมีอีกหลายเรื่อง หนึ่งในนั้นก็คือภาพถ่ายปริศนานะคะที่เพื่อนบ้านได้ถ่ายไว้เมื่อ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ โดยในภาพดังกล่าวนะคะมันมีลักษณะคล้ายเงาของผู้หญิงผมยาวยืนอยู่นอกหน้าต่างบ้านหลังดังกล่าวนะคะ ส่วนอีกภาพหนึ่งเป็นเหมือนภาพคนนั่งชันเข่าอยู่นะคะ ซึ่งชาวบ้านในแถบนั้นเชื่อว่า สถานที่แห่งนี้มีสิ่งลี้ลับวนเวียนอยู่นะคะ ก็ยังเป็นเรื่องแปลกที่ยังพิสูจน์ไม่ได้นะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสวัสดีค่ะ